เนื้อจ้อนอยู่ในไร่นะครับ ที่มาทำไร่ นี่ไม่ใช่เนื้อหนูนะฮะ ก็เป็นจ้อน ก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องไปนะครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำมากๆ เลย เยอะก็เขียวขจีไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงที่มันถางหญ้าไปไม่เขียว เพราะมันตายแล้วนะฮะ ตรงนอกรั้วนั่นน่ะเขียว เดี๋ยวเรามากินกันนะฮะ ดูว่ามันจะแซ่บป่ะนะครับพี่น้อง มาอยู่ที่นู่นเนี่ย แล้วบ่าวปาง บ่าวปางเรานู่นอยู่ที่ในไอ้ตรงต้นกล้วยนู่น เห็นไหมครับพี่น้อง ที่ไอ้มีควันไฟอยู่ตรงนั่นนะ ตรงต้นอันที่มันมีตองกล้วยใบตองอยู่นะ บ่าวปางอยู่นู้นนะฮะ ไปหากระรอกหรือหาจ้อนมาแล้ว มันก็ไปอยู่นู้นนะฮะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดฝนยังไม่ตกแล้ว ฝนตกแล้วเนี่ย มันจะถ่ายคลิปหรือเปล่า แล้วก็มนก็ย่างให้ดู แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะกิน ก็เดี๋ยวถ้ามันสุกเดี๋ยวมนจะเรียกเขามากินด้วยนะฮะ โอ้โห หอมมากเลยครับพี่น้องเนาะ เสียดายไม่มีตำบักหุ่งนะฮะ ก็ถ้าเป็นที่บ้านมนก็เอาอ่อม หรือว่าเอาทำเป็นโคกขมิ้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ดูดิ หางเขียด ตอนนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วครับ ถ้ามันสุกแล้วเดี๋ยวมนก็จะแหวกไปตรงบ่าวปางนู่น ถามว่ามันนอนหลับหรือยัง พอดีฝนมันตกนะฮะ อยู่ในชั่วโมงตองนี่ฮะ ดูดิ สุกไปเลยนะฮะ มาครับพี่น้อง นี่สุกแล้ว สุกแล้วครับ เอ้ย เอ้ย ชอบข้างตัง เอ้ย เอ้ย ไปกินไอ้เหลือง ไอ้เหลือง เนี่ยฮะ ใครบอกว่าไม่รักน้องนะฮะ อันนี้ของลื่นนะฮะ เป็นขาหลังนะฮะ เออ เอาอะ
มันเป็นกินอะ
ฉันกินนะ หางก็เลยไม่ค่อยมีเนื้อ
อ๋อเหรอ
อันที่มีเนื้อก็ให้คือคนนั่นแหละ
ไม่กินได้พวกนั้น
เออ มา มา น้องลื่นเขาไม่ชอบกินนะฮะ น้องมนต์กินก่อน อร่อยมาก อ๋อ ก้อนไฟเหรอฮะ อร่อยครับ ให้มั่ง อร่อยที่สุด ก็หนาง่ายจ้ะ เอากำไก่มา
บ่ได้จับมันกะ
ไผ่มันเชียมา ให้หันกุ้มมุกกะดีเตี้ยไม่อยู่ครับคุณว่า ให้รู้นั่นหรอมันให้หันหน้าอยู่แบบนั้นนะ ก็ผมของเรา ให้หันปั้นหลังเฮือนเนี่ย นั่นน่ะ นั่นเดี๋ยว ไม่ต้องออกกันหมดเท่านั้น ในทั้งในนะ หันมั่งนะ เอามาจำนี่นะ นั่นแหละมาทำได้นะฮะตอนนี้ฝนตก ก็เลยเดี๋ยวปังไป เอาหนังกระติก ไล่มา
อ่ะกูพี่รู้แน่
มาสุกเนี่ย กินน่าตื่นละ กันหนาตั้งแต่ก็กันนะคันจะไม่ปล่อยหรอ
อีกองได้มันบ่รวม
ได้ ถ้าเป็นก็มันแบบมันไม่ทาน
ไอ้มองน่ะ
ชอบ มอง
ชั่วโมงรัดกล้วยนะมีรัดคนอ่ะ
ว่าแบบว่า
เอาบ้านเหรอ
ว่า
ก็มั่ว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 มันได้ทับ มันได้ชวนนะ
เขาเรียกว่าอะไรพี่น้องไอ้ปั๊มน้ำมันกันไฟน่ะไม่ได้ทำมาอย่างคนไทยห้าก็เข้มน่ะ ลูกค้ามา ได้ประมาณเลยฮะ
มีหมา
สมัยประมาณ เพราะว่า
นั่งเผา
อันนี้เขาไม่อยากกินเขาจะกับพาข้อง
เฮียลูกลูกแล้วกันน่ะ
แล้วนางเหือเนี่ย ถามว่ามันสอปลูกแล้วครับพี่น้องเนาะเพราะว่า มันเป็นวิธีการกินของบ้านมนอ่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะ มันมาทำอะไรเนาะไม่ใช่ไปงานแต่งนะครับน้อง เห็นตอนไปงานแต่งกับไปอะไรคนละรูปกันแล้ว ไปงานแต่งโคตรหล่อเลยเนาะ คำมนบ่พี่น้อง หล่อจนกว่าไม่มีใครมองเลยอะ ผักชีแล้วก็ผงภูเขานะ อ๋อ จำไม่น้อยแม่ มาแล้วแม่ มันก็แข็งออกมา ก็แข็งเขาอย่ามาไว้เหรอ เนี่ยว่ากองมาในกันไผก็ใครออกกองอ่ะ
ว่าแผว มันใคร อย่างรู้ว่า มันใครถ่ายคลิปอะ จริง
อร่อย แล้วปอน่ะ ออกมา มา อะไรแบบเนี้ย ข้างล่างนี่ไม่ค่อยสวยนะ แล้วหมดแล้วจะผูกผักทอง ผูกอะไรไว้ตรงนี้นะครับ หมนจะให้ดูตรงแตงหมนอ่ะ ให้ฝนมามันตกแล้ว แล้วหมนก็ผูกผักกาดสลัดไว้ตามภูเขาด้วยนะครับพี่น้อง นี่พาหมนดูนะ อ๋อ พาพี่น้องไปดูนะครับ ครับพี่น้อง ผักสลัดหมนก็ผูกไว้ตามภูเขานะครับ นี่ฮะ กำลังอ่อนๆ นะครับพี่น้อง แต่ว่ายังไม่โตพอเท่าไหร่ บางต้นก็โตแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โห ผักสลัดนะครับ งามงาม วางเลย อันนี้อันมน เขาเรียกว่าอะไรอะ ฝนก็อยู่ๆ มาลดให้อะไรอย่างเงี้ยนะ แป๊บๆ มันก็มาหมุนลดให้อะไรอย่างเงี้ย นี่เป็นรากไม้ไผ่นะครับ ดึงไม่ได้เลย กูเข้าไปแตงใบหญ้านะครับ เอาไว้ไปสลัดของมน สวย บางต้นก็ยังเล็กนะฮะ ก็นั่นก็จะเป็นหน่อไม้หุ้นไฟนะครับ ตรงนี้ยังเล็กอยู่ครับ แล้วก็ ตรงหินตรงอะไรเงี้ย มนก็ปลูกไว้นะครับ เพื่อเป็นสวยงามด้วย แล้วก็เวลามาไร่มาอะไร มนก็มากินน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ก็มาเด็ดผักตรงนี้ ไม่ต้องไปซื้อเขามาครับ อันนั้นคือเป็นแตงกวานะฮะ แตงกวาอ่อนประเทศไทยอะ แต่ว่ามันยังไม่มีแตงกวา มีแต่ไว้อะครับพี่น้องเนาะ อีกนิดนึง ลูกมันโตขนาดไหน เดี๋ยวมนจะมาถ่ายให้ดู ลูก ถ้ามันกินได้แล้วนะครับ จะมาถ่ายให้ดูเนาะ มีผักหลายอย่างนะครับ มีผักทอง มีอะไรอะ เห็นปะ นั่นคือเป็นแตงกวานะคะ แตงกวาประเทศไทย จิ้นส่งมาให้มนอะ ก็มนก็ชอบปลูกผัก ชอบปลูกผักกินเองอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่มีสารพิษ ปลอดภัยครับ แล้วก็เด็ดเรากินได้เลย ถ้ามันไม่มีขี้ตม มันไม่มีขี้ดินนะฮะ นี่ก็จะเป็นผักทองค่ะ ผักทอง ถ้ามันโดนไฟไหม้มันก็จะงามหน่อย ที่มันโดนไฟไหม้ โดนไฟไหม้มันก็ไม่ค่อยงามนะครับ คือตรงนั้นก็มีนะ แตง นี่ฮะ หมอปังเขา อ๋อ หิวข้าวอ่ะ เดี๋ยวก็จะกลับกันแล้วล่ะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นคนงานของมน แล้วก็น้องลืนอีกคนนึงนะ เขาก็เอาแต่แบบพวกขยะ พวกอะไรนะ พวกโฮตอ พวกอะไรเงี้ย ออกไป แล้วก็เดี๋ยวในมนถ่ายทำเลยเฉยๆ นะ ถ้ามนถ่ายหมดเสร็จแล้วมนก็จะไปกับเขานะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาออกหมดแล้วก็อีกหน่อยนึงก็ลงเมล็ดพันธุ์นะครับ นี่ฮะ แล้วก็เก็บออก เก็บออก แล้วก็ไว้ทิ้ง ตรงนั้นตรงที่ไม้ลำๆ มานก็ปลูกผักทองหรือว่ามะระหวานอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับพี่น้อง เมื่อชีวิตคนไตต่างแดนก็ลาพี่น้องไปก่อนนะครับ เวลาหน่อไม้หรือว่าอะไรเงี้ย มนก็จะมาถ่ายให้ดูว่าถั่วลิสงแล้วปลูกกันยังไง มันออกยังไง เดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ